สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ทันโลกกับที่นี่ThaiPBS ดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ชมคะจากการประชุมสุดยอดเพื่อประชาธิปไตยที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเป็นเจ้าภาพได้เชิญตัวแทนจาก 111 ประเทศเข้าร่วม ก็ได้เห็นปฏิกิริยาออกมาจากบางประเทศที่ไม่ค่อยพอใจนะคะ โดยเฉพาะจีนและรัสเซียที่แสดงออกว่าทำไมถึงไม่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมประชุมนะคะ และก็พยายามยืนยันว่าโดยเฉพาะจีนนะคะว่าก็มีรูปแบบของประชาธิปไตย อีกด้านหนึ่งก็ได้เห็นปฏิกิริยาที่พยายามตอบโต้ในเรื่องนี้ผ่านโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะสถานทูตจีนที่ฝรั่งเศส ได้ผลิตวิดีโอคลิปที่เรียกว่า Ameri-cracy ซึ่งเหมือนกับจะเป็นการต่อต้านว่าสหรัฐและรูปแบบของประชาธิปไตยในสหรัฐเองก็มีปัญหาค่ะ ติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
Democracy of our own reflects our culture, will and soul. If yours is something you want, why do you cause so many woes? Trillions of dollars spent on wars and left money for the sick and poor. The human race got across the world, yet backyard you ignore.
มิวสิกวิดีโอ It's Ameri-cracy ความยาวร่วม1 นาที ผลิตโดยซินหัวกระบอกเสียงของรัฐบาลจีน เสียดสีตั้งแต่ตั้งชื่อว่าเป็นประชาธิปไตยแบบอเมริกา แต่เสียงไปพ้องกับคำว่าบ้าบอ เนื้อหาเสียดสีสหรัฐว่าทำตัวเป็นตำรวจสิทธิมนุษยชนโลก กล่าวหาระบบการเลือกตั้งสหรัฐว่าล้มเหลว และการเดินนโยบายที่มุ่งเฉพาะเรื่องเงินถูกกำหนดโดยกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่ หญิงสาวในชุด top hat ล้อเลียนลุงแซม lip sync ไปพร้อมกับตัวการ์ตูน 4 ตัว ควายสวมหมวกนอลลา เล่าเรื่องราวผลกระทบจากสงครามเวียดนาม เสือดาวหิมะกับสงครามในอัฟกานิสถาน แพะภูเขาตัวแทนสงครามอิรัก และอูฐกับเหตุการณ์อาหรับ สปริง พร้อมท่อนฮุกติดหู ถ้าระบบของคุณดีนัก ทำไมถึงสร้างความวุ่นวาย เพียง 5 วันมียอดแชร์ร่วม 2 ล้าน คลิปเผยแพร่โดยสถานทูตจีนในฝรั่งเศสเมื่อ 10 ธันวาคม วันสุดท้ายของการประชุมสุดยอดเพื่อประชาธิปไตยที่สหรัฐเป็นเจ้าภาพ และเหมาะเจาะกับการเผยแพร่รายงานการก้าวกระโดดถอยหลังของการรายงานข่าวในจีน ที่นำเสนอการลิดรอนสิทธิในข้อมูลข่าวสารของจีน โดยนักข่าวไร้พรมแดนที่มีสำนักงานในฝรั่งเศส ผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองระหว่างประเทศ เรียกการชิงพื้นที่บนโลกออนไลน์ว่าสงครามไฮบริด
คำว่าไฮบริดวันนี้เขาใช้ในความหมายที่ขยายตัวไปมากว่า ทุกวันนี้เขากำลังใช้อีกตัวหนึ่งเป็นการสงครามไม่ใช่รบกันทางอาวุธแล้วรบกันทั้งในไซเบอร์ เพราะฉะนั้นไซเบอร์ทีนี้ก็จะมีรบกันอันหนึ่งก็เห็นได้ชัดนะรัสเซียได้เป็นตัวอย่างเลยเล่นจนกระทั่งฮิลลารีคลินตันเนี่ยนะครับใช้ให้ fake news ต่างๆเหล่านี้ทีนี้สิ่งที่กำลังใช้กันหนึ่งก็คืออะไรครับใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยในการก่อสงครามแล้วครับอย่างที่เราฟังอยู่เพราะโซเชียลมีเดียเนี่ยมันมีความสำคัญมากมันไปปั๊บเนี่ยมันจะไปทั้งคนไปเยอะมากเลย
คอมเมนต์ส่วนใหญ่เป็นไปในเชิงลบ ตั้งคำถามถึงบทบาทจีนต่อการละเมิดสิทธิมนุษยชนในซินเจียง จำกัดสิทธิของประชาชนตัวเอง และสถานการณ์ในไต้หวัน ไปจนถึงการล้อเลียนเนื้อหาของคลิป และสัญลักษณ์เสียดสีผู้นำจีน ผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองระหว่างประเทศ มองว่าการใช้โซเชียลมีเดียของจีน เพื่อชิงพื้นที่ทางการเมือง ด้านหนึ่งเห็นการกระจายข้อมูลที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แม้ในระดับนานาชาติอาจจะถูกวิจารณ์อย่างมาก แต่อีกหนึ่งเป้าหมายคือการสร้างความเชื่อมั่นและฐานเสียงในประเทศ
เพราะฉะนั้นในวิธีนี้ก็เป็น2ประโยค2อันด้านหนึ่งใช้ตัวนี้เพื่อสร้างให้เกิด ความรักชาติ nationalism เพราะฉะนั้นที่จีนกำลังทำอยู่เนี่ยมันเท่ากับเป็นตัวช่วยสีจิ้นผิงไปด้วยเพราะฉะนั้นเป็นการสร้างมีความรู้สึกว่าชาตินิยมเรากำลังถูกรังแกมันเป็น trade war แบบนี้มันไม่ถูกนะรังแกเราอีกแล้วอะไรต่างเหล่านี้มันก็สร้างขึ้นมาที่ตรงนี้แต่ด้านหนึ่งของเหรียญนะครับมันก็ทำอะไรครับมันสามารถกระจายไปยังประเทศต่างๆเพราะฉะนั้นถ้ามันการทำแบบนี้ก็เท่ากับเป็นการดึงให้ใครต่อใครเฮ้ยมาสนใจเด็กหนุ่มเด็กสาวไอ้ใช่เลยอเมริกาต้องมาทำแบบนี้ เพราะฉะนั้นในกรณีพูดง่ายๆเครื่องมือตัวนี้อาจารย์มองว่ามัน เป็นการใช้โซเชียลมีเดียนะในลักษณะของการบั่นทอนเรื่องของเสถียรภาพ
การใช้เพลง สื่อบันเทิงเพื่อนำเสนอแนวคิดทางการเมือง หรือทำลายความเชื่อมั่นฝ่ายตรงข้าม เกิดขึ้นมานานโดยเฉพาะในช่วงสงครามเย็น ผู้เชี่ยวชาญมองว่าการเปลี่ยนสู่ยุคดิจิทัล ส่งผลให้กลยุทธ์โฆษณาชวนเชื่อ เข้าถึงและกระจายไปได้อย่างรวดเร็ว ชลันทรโยธาสมุทร ThaiPBS รายงาน